สวัสดีครับ วันนี้ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคกลาง จะพาไปรู้จักอาชีพ มาแรงในยุคเงินดิจิตอล Blockchain Developer สายงานใหม่มาแรง โอกาสการเติบโตและก้าวหน้าในสายงาน Developer อัพเงินเดือนสูงขึ้นถึง 5 เท่า หากพูดถึงตำแหน่งงาน นักพัฒนาเว็บไซต์ หรือผู้ดูแลระบบอย่างเช่น Web Developer Front-end Developer Backend Developer และ Full Stack Developer ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ในการพัฒนาและสร้างเว็บไซต์ที่มีประสิทธิภาพ ดูแลระบบต่างๆ รวมถึงแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ทักษะความสามารถเฉพาะทางพอสมควร ความรู้ต้องแน่น ถือเป็นตำแหน่งสำคัญของทุกๆ องค์กร ดังนั้น Developer จึงกำลังเป็นบุคลากรเนื้อหอม และเป็นที่ต้องการอย่างมากในปัจจุบัน คือตำแหน่งที่ต้องทำงานที่ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพื่อให้ก้าวทันตามเทคโนโลยีที่ไม่หยุดนิ่ง และแน่นอนว่าหากพูดถึงเทคโนโลยีใหม่ ที่กำลังได้รับความนิยมและเป็นที่สนในใจนะ ตอนนี้คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของบล็อกเชน บล็อกเชนคือเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามามีบทบาทอย่างมากในหลายวงการ เช่น ด้านอสังหาริมทรัพย์ ด้านการแพทย์ รวมไปถึงอุตสาหกรรมทางการเงิน การธนาคาร ธุรกรรมต่างๆ บนโลกออนไลน์ เนื่องจากบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ต้องใช้ตัวกลางหรือคนกลาง มีเครือข่ายการเก็บข้อมูลที่ทุกคนในระบบสามารถเข้าถึงได้ มีความปลอดภัย โปร่งใส สะดวก และที่สำคัญ สามารถตรวจสอบได้ ด้วยเหตุนี้เองทำให้ปัจจุบันวงการธุรกิจดิจิทัลต่างให้ความสนใจ และนำเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้พัฒนาระบบธุรกิจในปัจจุบัน ปรับใช้ระบบใหม่ เพื่อให้ธุรกิจก้าวหน้า อย่างเช่นนำเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้ในระบบจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อให้สามารถจัดการค่าใช้จ่ายแบบโปร่งใส รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสร้างความพึงพอใจให้กลุ่มคู่ค้า หรือแม้ธนาคารต่างๆ ก็นำเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนมาพัฒนาธุรกิจด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ธุรกิจต่างๆ จึงต้องการสรรหาบุคลากร ผู้ที่มีความรู้ทักษะ ความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีบล็อกเชนเกิดขึ้นในหลากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็น Blockchain Business Blockchain System Analyst หรือที่กำลังเนื้อหอมมากที่สุดอย่าง Blockchain Developer Blockchain Developer คือนักพัฒนาระบบที่รับผิดชอบในการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพโปรโตคอลบล็อกเชน การสร้างสถาปัตยกรรมของระบบบล็อกเชน พัฒนา Smart Contracts และพัฒนาเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมต่างๆ ที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน ซึ่งก็จะมีหน้าที่การทำงานคล้ายกับ Developer ทั่วไป เพียงแต่ต้องศึกษาและมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของบล็อกเชนอย่างแม่นยำ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจ จึงจำเป็นต้องเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายรวมไปถึงเรื่องของสกุลเงินดิจิทัล Cryptocurrency เทคนิคของบล็อกเชน และจะต้องมีทักษะด้าน Programming ที่จำเป็นสำหรับตำแหน่ง Blockchain Developer อย่าง JavaScript Solidity และ Golang รวมไปถึงทักษะพื้นฐานทางด้าน IT ที่เกี่ยวกับ Blockchain ควรจะมีอย่างเช่น Blockchain Architecture, Web Development, Data Structures, Cryptography, Cryptonomics รวมถึง Smart Contracts เป็นต้น โดย Blockchain Developer สามารถแบ่งได้เป็น 2 กลุ่มดังนี้ 1. Core Blockchain Developers สำหรับ Core Blockchain Developers จะมุ่งเน้นไปที่การสร้าง การพัฒนาสถาปัตยกรรมของระบบบล็อกเชน การออกแบบ Consensus Protocol Blockchain Protocols ดูแลเครือข่ายและต้องรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของเครือข่ายบล็อกเชนทั้งหมด 2. Blockchain Software Developers ส่วน Blockchain Software Developers ก็คือ ผู้ที่นำเอาสถาปัตยกรรมหรือโปรโตคอลจากที่ Core Blockchain Developers สร้างขึ้นมาพัฒนาต่อเพื่อสร้าง dApps หรือ Decentralized Applications ที่ทำงานบนเทคโนโลยี Blockchain โดยจะแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในการพัฒนาระบบได้ และแน่นอนหากคุณเป็นอีกคนที่มีทักษะความสามารถ พร้อมก้าวเข้าสู่วงการ Blockchain Developer แล้วล่ะก็ นี่คือช่วงเวลาทองของคุณที่จะมีโอกาสเติบโตและก้าวหน้าในสายงาน Developer ที่สำคัญตำแหน่งนี้สามารถอัพเงินเดือนของคุณได้ถึง 300,000 บาท หรือเพิ่มมากขึ้นถึง 5 เท่าก็ว่าได้ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ